อร่อยเลิศ
คุณหรีดอร่อยเลิศรสประเสริฐศรีเธอของไม่ดีไม่ยอมไม่เข้าปาก
อร่อยเลิศกับคุณหรีดวันนี้ อยากชวนมาที่ Pink Typhoon Atelier and Cafe เริ่มจากพาสต้าซอสครีมเห็ดทรัฟเฟิลผัดเห็ดรวม ใช้เส้นเฟตตูชินี่จะมีความหนึบ al dente สุดๆ พาสต้าเมนไทโกะใช้เส้นหมึกดำ เคียงมากับสาหร่ายกรอบๆ และไข่ปลาคอดสลัดอกเป็ดรมควัน เจอกับน้ำสลัดวาซาบิ citrus หอมกรุ่นอร่อยจริงๆ ตามคุณหรีดไปเลยครับ
อร่อยเลิศกับคุณหรีดวันนี้นะคะใครชื่นชอบประเภทเส้นพาสต้าขอบอกเลยว่าอันนี้ใช่ชื่อร้านว่า Pink Typhoon Atelier and Cafe วันนี้เรามาคุยกับเจ้าของร้านและก็เป็นเชฟที่ปรุงพาสต้าจนเป็นที่ชื่นชอบของลูกค้านั่นเองค่ะนั่นคือคุณไต้ฝุ่นสามโกเศษเรียโดไต้ฝุ่นสวัสดีนะจ๊ะ
สวัสดีค่ะคุณหลีสวัสดีค่ะ
พาสต้าที่ไหนก็มีแต่จุดเด่นของเรามันคืออะไร
เดิมทีเนี่ยเราเป็นร้านเสื้อผ้าแล้วก็รองเท้า ต่อมาเนี่ยเพิ่มในส่วนของคาเฟ่ขึ้นมาก็คือขายกาแฟขนม แล้วก็ลองทำพาสต้าปรากฏว่าพาสต้าเนี่ยกลายเป็นสินค้าที่ขายดีที่สุดของเราค่ะ พาสต้าตัวแรกนะคะเป็นเส้นเฟตตูชินี่นะคะครีมทรัฟเฟิลเราจะใส่เป็นซอส
ค่ะ
purée ทรัฟเฟิลนะคะครีมแล้วก็ใส่พาร์มาซานนะคะเพิ่มความ
ค่ะ
creamy แล้วก็เป็นไข่แดงค่ะ เส้นเนี่ยเราลวกได้ al dente มากแล้วคือทุกครั้งที่เราลวกเส้นนะคะ
ค่ะ
เราก็จะใส่ใจมากๆต่อมานะคะ จะเป็นพาสต้าเมนไทโกะไข่ปลาคอดนะคะ ตัวนี้เราใช้เป็นเส้นหมึกดำนะคะ
ค่ะ
แล้วก็คลุกกับตัวไข่ปลาคอดล้วนๆเลยนะคะ แล้วก็ใส่พาสลีย์โชยุนะคะเราจะทานตัดกับตัวหัวไชเท้าฝอยนะคะเพิ่มความสดชื่นตัดเค็ม
อืม อืม ไปอีกหนึ่งพาสต้า
เป็นแองโชวีผัดโหระพาพริกแห้งน้ำมันมะกอกถูกใจสายแซ่บเลยนะคะตัดเลี่ยนได้เลยสำหรับการกินตัวครีมก่อน
อืม
แล้วก็มาทานตัวนี้ก็คือจะสดชื่นเลยค่ะเป็นมีรสชาติเค็มๆนัวๆนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะแล้วก็หอมหอมด้วยเพราะว่าอองโชวีมันหอมไงนอกจากสามพาสต้าเรายังมีอีกไหมที่ให้เลือกที่นี่
แล้วก็ ใช่ค่ะ จะเป็นในส่วนของสลัดอกเป็ดรมควันนะคะ แล้วก็เป็น dressing วาซาบิ
อืมค่ะ
citrus นะคะ
ค่ะ
ก็จะมีความหอมแล้วก็เค็มลงตัวทานกับผักสลัดทั้งกรอบทั้งหวานตัดกันลงตัวดีมาก
อ้าวต่อจากนั้น
เป็นขนมปังนะคะ เป็นบรูสเกตต้า
ค่ะ
ทาครีมชีสนะคะ แล้วก็มีแซลมอนรมควัน top ด้วยอิคุระไข่ปลาแซลมอนค่ะอันนี้ก็จะบีบเลมอนด้วยเวลาทานไปก็จะหอมเลมอนมากๆเลย
ค่ะ
มีเครื่องดื่ม สาม อย่างนะคะ วันนี้อันนี้เป็นอเมริกาโน่เลมอนโซดา
ค่ะ
อีกตัวหนึ่งเป็น choc mint นะคะแล้วก็อัญชันมะนาวโซดาค่ะ
ค่ะ ค่ะและวันนี้หรีดต้องขอการันตีให้ Pink Typhoon Atelier and Cafe อารีสัมพันธ์เจ็ดเป็นอร่อยเลิศค่ะ
ชักอยากจะลิ้มลองความอร่อยกันแล้วใช่ไหมล่ะครับ เชิญมาได้ที่พิงใต้ฝุ่น Atelier and Cafe ตั้งอยู่ที่ซอยอารีสัมพันธ์ เจ็ด ครับ อาหารรสชาติอร่อย สดสะอาดได้มาตรฐานของคุณหรีดและพิพันธ์แบบนี้ ก็ได้รับการการันตีจากคุณหรีดไปเลยครับ โปรแรงอร่อยเลิศกับ เอ ไอ เอส
ช่วงนี้นะคะ อร่อยเลิศกับคุณหรีดและ เอ เอส จะมามอบสิทธิพิเศษให้กับคุณลูกค้านะคะ ที่ร้าน Pink Typhoon Atelier and Cafe อารีสัมพันธ์ เจ็ด มีสิทธิพิเศษอะไรให้กับคุณลูกค้า เอ เอส บ้างคะไต้ฝุ่น
ค่ะสำหรับลูกค้า เอ เอส นะคะ รับส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เมื่อรับประทานอาหารที่ร้านนะคะ สั่งกลับบ้านหรือ Delivery ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ
แล้วกลับมาพบกันใหม่ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา แปดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีดูทีวีกด สามสิบสาม ดูมือถือกด สาม plus ลาไปก่อนและสวัสดีนะคะ
สวัสดีค่ะ
อร่อยเลิศกับผลิตลี่เมชืออีติ้งเย่าผิงฉังต้องกินค่ะ